สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ป๋องเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมีสูตรลับใหม่ให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะคะ มีสูตรลับใหม่ให้กับทุกท่านเลยนะคะสำหรับสาววัย สามสิบห้า up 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 นะคะ ท่านใดที่มีวัย สามสิบห้า up แล้วนะคะอ่าเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ หน้าเราเนี่ยจะมีหลายโทน โทนชมพู โทนผิวขาวเหลือง หรือโทนผิวคล้ำ ถ้าโทนผิวขาวนะคะ เราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเราสามารถใช้โทนแดง โทนร้อน โทนอุ่นได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนขาวเหลืองเนี่ย เราต้องใช้โทนร้อน โทน โทนที่เป็นสีส้ม ส้มแดงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคนเป็นผิวคล้ำ ผิว เอ่อ ออกไปทางคล้ำเนี่ย เราต้องใช้โทนอีกโทนหนึ่งนะคะ แต่วันนี้มาโทนขาวเหลืองกันค่ะ ท่านใดที่มีลักษณะโทนหน้าขาวเหลือง เราจะใช้ลิปยังไงให้หน้าเราดู soft soft ให้หน้าเราดูแบบมีสีสัน ให้หน้าเราดูแบบว่าโดดเด่นขึ้น อ่า เราก็มีเคล็ดลับค่ะ เราควรใช้ลิปสีอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีสไตล์ที่สดใส และมีสไตล์ที่ออกแบบว่าดูหน้าเราสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็เราก็ใช้การแต่งหน้าน้อยหน่อยนะคะ แล้วให้ลิปดูแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม คือดูนานๆและสวยอย่างเงี้ย เออ นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องการทาลิปลงในคอมเมนต์ได้นะคะ อ่ะ เหมือนพี่ป๋องอ่ะ พี่ป๋องก็เช่นเดียวกันค่ะ มีปัญหา ถ้าทาสีแป้นก็ไม่มั่นใจ ถ้าทาสีเอ่อฉูดฉาด เอ่อ ก็รู้สึกแบบมันไม่ใช่เราอย่างเงี้ยค่ะ ใครมีปัญหาแบบนี้บ้าง ถ้ามีปัญหาแบบนี้บ้างแล้วเนี่ย พี่ป๋องแนะนำตัวนี้เหมือนที่พี่ป๋องทายนะ อ่า หน้าพี่ป๋องก็เป็นคนขาวเหลืองนะ แต่ถ้าเราใช้ลิปโทนที่ออกเป็นส้มพีชพีชอ่อนๆ มันก็ทำให้เราดูสไตล์ดูนุ่มขึ้นหวานขึ้นนะคะ แล้วก็เหมาะกับวัยไม่ทำให้แบบฉูดฉาดเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าโทนนี้ก็ใช้ได้นะคะ โทนนี้เป็นเบอร์ยี่สิบนะคะ เป็นเบอร์ยี่สิบ นี่อันนี้แท่งละแปดสิบเก้าบาทใช้ได้นานมาก อ่ะ แต่ว่าโทนนี้แหละค่ะประมาณ เบอร์ยี่สิบเนี่ยค่ะ เหมาะเหมาะนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้เสื้อผ้าสีไหนมันก็ขึ้นได้หมด เห็นไหมคะ อืม มันก็ดูน่ารักนะคะ โทนเบอร์ยี่สิบนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ อ่า แต่ถ้าท่านใดเนี่ยอาจจะทาแท่งเดียวก็ได้หรือทาสองแท่งก็ได้เหมือนที่พี่ป๋องเนี่ยชอบใช้แท่งเดียว เราก็ใช้ตัวนี้เอ่อด้านในเราก็ให้มันเข้มหน่อยด้านนอกเราก็เบลอๆหน่อย ก็จะออกมาเป็นสไตล์นี้ค่ะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เคล็ดไม่ลับนะคะสำหรับสาววัย สามสิบห้า up นะคะ วัย สี่สิบห้า up ด้วยนะคะ วัยที่อายุเยอะขึ้นแล้วนะคะ ต้องการความนุ่มๆ ดูคลาสสิกคลาสสิกก็ลองดูนี้เลยนะคะ ลิปภาพรเบอร์ยี่สิบน่าสนใจค่ะ